รู้สึกดีใจภูมิใจค่ะ ที่เอาของมาช่วยไม่รู้จะพูดยังไงค่ะ ขอบขอบคุณและก็ขอบใจ
ปูก่อนเร็ว
โอ้เยอะนะ
โอ้ย
มาแป๊บเดียวเดี๋ยวมาแล้วบอกว่าถังเมื่อกี้เต็มข้าวสารเต็มแน่ๆ
อืม
ไม่ทันเดี๋ยวมอดมันกินหนู
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหไอ้นั่นยิ่ง
ชั่วโมงเราของเด้อนี่เป็นชั่วโมงของเด้อนะ
อ่าอ๋อ
ชั่วโมงเราของเด้อนะ
ตาค่ะ
เออเอาถือไปถือไปอ่า
อ่า
เป็นภาพการมอบถุงยางชีพถุงปันสุขแล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภคให้กับโยมผู้ยากไร้ ธรรมดาที่ไหนเนี่ยมีติดข้าวที่หนึ่งเลย เนาะ
ป้ามีนาป้ามีไร่ป้ามีสวน
เป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้เดี๋ยวมันจะดีขึ้นจะดีขึ้นในเร็ววันนี้แหละจะดีขึ้นในเร็ววัน นะก็ก็เชื่อในว่าเดี๋ยวทุกคน ขอเสียงด้วยไม่ต้องให้เสียงหลวงพ่อคนเดียวหรอกหลวงพ่อไม่ซีเรียสนะนะ
ใช่ค่ะ
ได้ได้ได้เนาะขอบคุณ ลำดวนเกษตรเมืองสุรินทร์ใช่ไหมถูกไหม
ครับครับ
เออที่ที่เป็นสะพานบุญบอกหลวงพ่อศรีโคได้ได้ทราบข่าวก็เลยเอานำความช่วยเหลือเบื้องต้นนำมาช่วย
ค่ะ
เล็กๆน้อยๆนะเท่าที่ที่พอช่วยได้ในเบื้องต้นก่อนแล้วก็ ก็ขอบคุณทีมงานหลายๆคนมีนาเนี่ยก็เป็น เอฟ ซี หลวงพ่อศรีโคแต่ หลวงพ่อก็รู้จักอยู่นะแต่หลวงพ่อไม่เคยนั่น
เออ
อืม
ค่ะ
ก็
ค่ะกำลังตามหาหลวงพ่ออยู่เพิ่งเห็นวันนี้แหละ
เห็น เราตามาอยู่ใช่ไหมนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เพิ่งเห็นวันนี้แหละ
นั่นแหละโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูก็จะได้ เอฟ ซี เพิ่มเดี๋ยวหนูก็จะไปกดติดตามนะเจ้าค่ะ
เออต้องต้องต้องไปลบจากเดิม
อืม
ห้าพัน ก่อนตอนนี้เต็ม ห้าพัน นาน
<laughs>
รับเพิ่มไม่ได้
ต้องให้ติดตามนะเอาขอบคุณมากขอบคุณมากเลยโอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จักรยานก็จะมาใหม่บ้านก็จะเนรมิตใหม่ในในในไม่กี่อึดใจหรอกอืม
จ้ะ
แล้วก็เชื่อว่าคงจะมีผู้ให้การสนับสนุนผ่านช่องทางหลายๆช่องทาง ให้การสนับสนุนนี่แหละ ก็เอาหลวงพ่อศรีโคเป็นเป็นเครื่องยืนยันว่าเอามาดูพื้นที่และเป็นความจำเป็นจริงๆอ่ะ ยากไร้จริงๆแล้วก็ลำบากจริงๆความช่วยเหลือก็จะตามมาก็ไม่ได้ไม่ได้เอาภาพไม่ได้เอาอะไรดอกนะก็ใครที่สามารถช่วยได้ก็ช่วยได้นะตามกำลัง
อันนี้มัน
ผ่านผู้นำชุมชนผ่าน
เหล็กมันอะไรมัน
องค์กรต่างๆผ่านส่วนราชการก็ ช่วยๆกันยกระดับคุณภาพชีวิตนะของของพี่น้องเรา ขอบคุณมากวันนี้มารอตอนบ่ายจนจะค่ำและแล้วก็ก็เป็นความตั้งใจว่าอยากจะมาช่วยเดิมทีว่าจะไม่มาแล้วล่ะว่าจะส่งแต่ของมาก็นึกอยากจะมาก็เอามาช่วยโอเคนะ
อืม
โอเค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 พอมากอืมอืมโอเคทีนี้จะเก็บไว้ตรงไหนก็สุดแล้วแต่เด้อเสื่อนี้ไม่ต้องคืนหลวงพ่อบริจาคให้เลยเสื่อ
ค่ะ
ได้ที่นั่งอ่านนิทานแล้ว
เออดีเลยดีเลย
ได้ที่นั่งกินข้าวแล้วนะ
อือฮึอือฮึอือไอไอตาลเองไม่มาหลวงพ่อหน่อยหนึ่งไปเอง
เอาไปอยู่วัดเลยค่ะ
นะตาล
จักรยานจักรยานตอนนี้มันน่าจะยางแตกเนาะ
จ้า
เปลี่ยนยางน่าจะใช้ได้
เอ่อ
นี่คือบ้านที่เรามาเยี่ยม
ถ้าเปลี่ยนทั้งทั้งล้อทั้งอะไรก็มัน
สังกะสี
มันก็ก็ใช้ได้อยู่แหละ
ใช้ได้ยังใช้ได้เปลี่ยนยางเปลี่ยน
นะคะ
อืม
อืม
เปลี่ยน
พ่อเข้ามา
เปลี่ยนยาง
เยี่ยมชมน้องกับ
เสริมทั้งสองส่วนเลยทั้งทั้งทั้งเปลี่ยนอะไรกับกับหาตัวใหม่มาเติมเต็มก็ก็
ครับ
ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่อืม เป็นยา
ไม้นี่คือไม้ตอนนี้ผุแล้วปลวกขึ้นเนี่ยครับ
อ่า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 
ผุเลยเนี่ย
ผุแล้วจ้ะเวลาลมมาแรงๆก็จะไปหมดเลย
ยูคายูคายูคาไปแล้ว อืมอืมยูคาไปแล้วล่ะ
แต่เจอปลวกกินครับ
แล้วก็จะเข้าหน้าฝนเต็มตัวก็คงต้อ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 งเปลี่ยน
จ้ะ
อืมก็ก็หวังอาศัยชุมชนด้วยเนาะผู้นำชุมชนถ้าถ้าเรามีอุปกรณ์พร้อมเรามี เอ่อ ไม้มีอะไรพร้อมก็คงกำลังใช้กำลังของชาวบ้านเรามาช่วย มาเติมเต็มขอความอนุเคราะห์ลงแขกประสานกับหลวงพ่อที่วัดเชิญชวนให้ญาติโยมมา มาซ่อมมาปะให้มันมันมันก็ได้ได้ความร่วมมือในหลายๆมิติอยู่เหมือนกัน
พามาดู ข้างในเนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็น
แล้วเวลากินข้าวนั่งกินตรงไหน
อันนี้คือไปทำกับข้าวตรงนี้ใช่ไหมครับ
สบายๆเนาะน้องๆนี่แหละสบายๆวิถีชาวบ้านวิถีชาวบ้าน
อืม
เสื่อมีไหม
เสือก็นี่ไงมันขาดแล้วค่ะ
รุ่นนี้ไม่ต้องนั่งเสือแล้ว
เสื้อขาด
<laughs> รุ่นนี้ไม่ต้องนั่งเสือแล้ว
ตอนนี้ก็ได้ถังไว้สำหรับใส่ข้าวเลยนะครับผม
จ้า
นี่ถังถังใส่เขาใส่ข้าวสารเลยเนาะปาดปาดปาด
จ้า
อืม
ปาด ก็ก็หวังว่าวันนี้ข้าวสารจะเต็มถังนี่แหละเนี่ยวันนี้ข้าวสารจะเต็มถังจากหลวงพ่อศรีโค
จ้า
ครับ
จาก
เนี่ยผมได้กระสอบหนึ่งเอามา
นี่นี่นี่จากลำดวน
ครับ
จันเจ้าลำดวนเกษตรเมืองสุรินทร์มาแล้วกระสอบหนึ่งโอ้เต็มถังแน่นอน
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างในครับดู
นี่เป็นสภาพสภาพบ้านภายใน
สภาพบ้าน
สภาพที่นอนค่ะ
โอเคเนาะโอเคนะใครอยู่ข้างในมะ
ไม้ก็จะเห็นไม้ที่ผุพังแบบนี้ครับ
เออ เออเออดีสภาพสภาพ
สภาพบ้านครับ
อืม อืม มี มีเบาะนอนนุ่มสบายอืม
มีที่นอนเบาะแบบนี้ครับผม
เอ่อ
ที่นอน
แล้ว
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือหากินมีเบ็ดตกปลานะครับ
เออมีมีเบ็ดด้วยมีเบ็ดด้วย
มีมีดอุปกรณ์ต่างๆ <laughs> น้ำกินตอนนี้คือน้ำกินออกมาจากไหนครับ น้ำกิน
น้ำกินก็จะโรกใส่ขวดมาค่ะ
จาก
จากไหนเอ่ยเอาน้ำที่อยู่ที่ไหนในสระใน
ในประปามาในหมู่บ้าน
ประปาหมู่บ้าน
อ๋อ
ของเขาจะโรกใส่ขวดโค้กมาค่ะ
อ่าเออเราก็มีขวดเปล่ามาแล้วก็เจาะมา
จะเจาะมา
อืม อ่า
เจาะมานะครับ
ก็เติมเต็ม
แล้วส่วนน้ำที่อาบน้ำมาจากไหนครับ
น้ำ
แล้วกระโดด
น้ำสระเลย
ห้วย
ลงนะ
เขามีสระส่วนตัวใช่ไหม
อืม มีสระส่วนตัวบ่ออาบน้ำส่วนตัว
โอ้สบายมากมีสระสระน้ำส่วนตัวกว้างหลายร้อยไร่เลยนะ
ตัวค่ะ
อืม
โอ้ดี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 
นี่ครับสภาพโดยรอบชาวบ้านโดยรอบนะครับ
เป็นทั้ง เป็นทั้งสระน้ำส่วนตัวแล้วก็เป็นแหล่งสำหรับหาปลาด้วย
บ้านบ้านตัวนี้สร้างเองหรือว่าใครสร้างให้ครับ
มูลนิธิแต่ก่อนค่ะ
มูลนิธิครับ
อ๋อฮะ
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยนี่คือความร่วมมือของหลายๆองค์กรช่วยกัน
ครับผม
โอ้ดีเลยดีเลยดีเลย
บ้านนี้คือประมาณ อันนี้สร้างมากี่ปีแล้วตรงนี้ครับ
สองสามปีแล้ว
สองสามปีแล้ว
มาประมาณสองสามปีแล้ว
อืม มาอยู่มาอยู่ตรงเนี้ยประมาณกี่ปีแล้วครับ
สามปีแล้ว
สามปีแล้วเนาะอืม
ครับ ต้องต้องขอบคุณท่านท่านผู้ใหญ่บ้านด้วยที่อนุอนุเคราะห์
ใช่ใช่ครับ
พื้นที่ในการได้มีพักพิงนะเรียกว่าเพิงพักพิง
ครับ
นะก็ได้สามปีเนี่ยสำหรับ คนที่ ไร้เป้าหมายไม่มีที่พึ่งที่พิงจริงเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมาก
แต่ตรงนี้เสา
ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
เสามันติดดินเนาะมันทำให้ปลวกมันขึ้นไปกิน
ที่อนุเคราะห์ที่ดิน ได้ปลูกขึ้นได้ง่ายอืมอืมอืม
ขึ้นง่าย
งั้นก็มีโอกาสที่ ที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างอย่างอย่าง อย่างน้อยก็มากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยนะ ส่วนหนึ่งก็คือเพื่อให้สภาพของบ้านได้ได้อยู่คงทนอย่างน้อยหนึ่งปีสองปีตามตามตามเจตนารมณ์ นะอาจจะต้องมี เอ่อ เสาปูนเพื่อยกไม้ให้พ้นจากดินนะเพื่อกันกันปลวกกันอะไรกันผุนั่นแหละกันผุของมาเก็บข้าวของ
ครับ เอิง แล้วก็เป็นห้องน้ำฝั่งนู้น
ที่ใช้ส่วนตัวโอ้แต่เสื้อผ้าเยอะมากเยอะกว่าจีวรหลวงพ่อวัดซิโกอีกนะเนี่ย
เสื้อ เสื้อผ้าเยอะ <chuckles>
เสื้อผ้าเยอะมาก
ก็บริจาคมาว่าเสื้อผ้าน่ะ
จ้า
เป็นเสื้อผ้าที่ที่ผู้ใจดีบริจาคมาอืม
อืม
ของของหลวงพ่อซิโคจีวรอันเดียวนี่แหละใส่เช้าใส่เย็นนี่แหละไปมา
อืม
โอ้ยมีลายลูกไม้ด้วยนะไม่ใช่ธรรมดานะสำหรับออกงาน
เสื้อสวยนั่นน่ะ <chuckles>
เออสำหรับออกงานอย่างดีเลยนะมีลายลูกไม้อย่างดีก็คิดว่าใน
อืม
<coughs> ในโอกาสอันใกล้นี้ก็คงจะได้ จะได้ระดมสรรพกำลัง
ครับ
นะผู้ใจดีหลายๆคนหลายๆฝ่าย นะทั้งฝ่ายปกครองทั้งฝ่ายบ้านเมืองทั้งฝ่าย ผู้นำท้องถิ่นทั้งฝ่ายที่ สนับสนุนในเรื่องของของทุนทรัพย์เล็กๆน้อยๆเพื่อยกระดับ ความเป็นอยู่ของ ของน้องๆทั้งสองคนแล้วก็ลูกเล็กอีกหนึ่งคน ใครที่มีความถนัด ในช่องทางไหนก็ร่วมด้วยช่วยกันในช่องทางนั้นใครที่มีโอกาสทางด้านการศึกษาก็ดูแล ลูกตัวเล็กๆที่จะต้องไปศึกษาต่อใครที่มีความเชี่ยวชาญสันทัดในการก่อสร้างหรือในการปรับปรุงที่อยู่อาศัยก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือ เราก็ จะได้ ไปพร้อมๆกันนี่แหละต่อให้ไม่ได้เดินไปในเสมอๆกันแต่เราก็จะตามกันไปติดๆนั่นแหละ เราไม่ได้จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเท่าที่มี
จะก้าวไปพร้อมๆกัน
ไปไปไปพร้อมๆกันแต่คนหนึ่งอาจจะอยู่ข้างหลังหน่อยนึงคนหนึ่งอาจจะอยู่ท้ายหน่อยนึง มี มองมองเห็นแล้วแหละว่าความจำเป็นที่ที่เราขาดมีอะไรบ้างก็จะช่วยเติมเต็มเท่าที่เราจะขยับช่วยกันได้ การประสานงานกับหน่วยราชการก็มีเจ้าหน้าที่พมของเราก็ สื่อสารมวลชนก็ช่วยๆกันไปก็ช่องทางไหนที่ ที่เราสามารถร่วมช่วยกันเล็กน้อยก็ฝากให้พวกเราได้ ได้ได้ได้ช่วยกันเป็นแรงสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจนั่นแหละง่ายๆไม่ต้องไม่ต้องเอาเรื่องของการเมืองไม่ต้องเอาอะไรมาดราม่าเนอะอย่างนี้ก็เอาแค่ยกระดับคุณภาพชีวิตของ
อืม
เพื่อนร่วมโลกเราด้วยกันนี่แหละคนเขมรคนสุรินทร์คนกัมพูชาคนต่างประเทศมันก็คือเพื่อนเพื่อนร่วมโลกด้วยกันนี่แหละ อ่ะประเดิมเลยเนาะเดี๋ยวช่วยกันแบกไอ้เครื่องอุปโภคบริโภคมาลงไหม
ครับลุงแล้วอย่างวันอย่างวันไหนที่ไม่ได้ทำงานไม่ได้อะไรกลางวันนี้อยู่ทำอะไรครับ
เออเออให้น้องสาวแบกเลย อืม
เล่นอยู่อยู่แถวนี้หรือว่าทำอะไรครับ
เล่นอยู่ในศาลา
อ๋อในศาลา
ครับ
อืม
อ๋อศาลาหมู่บ้านใช่ไหมครับ
ครับ
อืมแต่อยู่ตรงนี้ไม่มีใครเข้ามาขโมยของอะไรใช่ไหมครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีเนาะอืมไม่มีของมีค่า
เพราะไม่มีของมีค่า
<laughs> แต่อย่างน้อยก็มีสองตัวช่วยเฝ้าเนาะ
ครับ
อ่า
อืม
แต่แต่แต่ซื่อมากสองตัวเนี่ยคงหวังไม่ได้หรอกเพราะกระดิกหางให้
เป็นมิตรค่ะ
<laughs> เป็นมิตรเป็นมิตรต่อทุกคน
เป็นมิตรค่ะ
เอาเลยเลย
วันนี้รู้สึกดีใจไหมครับ
มันน่ามันน่าไป
ดีใจไหม
ไปอยู่
หลวงพ่อเอาข้าวมาให้ ดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจ
ใช่
เรียนเรียนเรียนอยู่ชั้นไหนแล้วครับ
ชั้นชั้นปหนึ่ง
ปหนึ่งอ๋อ ที่ห้องเรียนมีเพื่อนเยอะไหมครับ กี่คนครับ
สี่
สี่คน โอ้เฮ้ยน้อยแท้สี่คน มีประมาณกี่คน
สี่คนแหละ
สี่คนทำไมน้อยจัง
ชอบเล่นกับใคร
อืม
แตงกวาชอบเล่นกับใคร
เล่นกับเพื่อน
กับเพื่อนเพื่อนชื่ออะไรบ้าง
มีเพื่อนชื่ออีเลียชื่อไอบาสชื่อไอเพิร์นชื่อหนู
โอ้ ชื่อหนูด้วย โอ้เก่ง อืม ไปไหนต่อครับผม
ไปงานโกนจุกค่ะ
อ๋อ ไปทำอะไรครับผม
ไปล้างจาน
ไปล้างจาน
อ๋อ รับจ้างล้างจาน
จ้า
อ๋อ
โอ้ยเป็นบุญมากได้นั่งรถหลวงพ่อซีโค
เป็นบุญเนี่ย วันนี้ได้นั่งรถหลวงพ่อนะครับผม
เออดีเลยอ่ะเดี๋ยวจะไปส่งที่บ้านงาน
ได้นั่งรถหลวงพ่อสีโค หลวง